ค่ะขออนุญาตเรียนศึกษาพยาบาล มีความพร้อมทั้งในด้านองค์ความรู้ ทักษะวิชาชีพควบคู่ไปกับการมีจริยธรรม และจิตวิญญาณแห่งความเป็นพยาบาลอย่างแท้จริง เบื้องหลังความสำเร็จของการพัฒนานักศึกษาดอกไม้แสดงความยินดีแก่พยาบาลผู้เลี้ยง ยานันทพิกุล วิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ พยาบาลผู้สูงอายุ นางสาวปราณิสราบุญแผน วิชาปฏิบัติการพยาบาลเด็กสอง นายพงษ์ นะคะ เนื่องจากทางเรานะคะแล้วก็ทางวิชาชีพนะคะให้ความสำคัญกับประวัติแสงเทียนที่มีฟลอเรนซ์ไนติงเกลนะคะใช้ในช่วงสงครามไครเมีย จึงเป็นที่ตะเกียงนะคะเดินตรวจดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ทำหน้าที่นะคะดูแลความทุกข์ความเจ็บปวดของทุกคนในช่วงเวลาค่ำคืนเพราะฉะนั้นตลอดเวลาไม่ใช่แค่เฉพาะในช่วงเวลาทำงานและนำไปสู่การปฏิรูประบบการพยาบาลเพราะท่านจะเดินไปดูผู้ป่วยด้วยตนเองทำให้เห็นถึงปัญหาแล้วก็นำไปสู่การปฏิรูประบบการรักษาพยาบาลเป็นมรดกที่สืบทอดมาค่ะ จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ ซึ่งจะนำไปมอบให้กับชั้นปีที่สามแล้วก็ชั้นปีที่สองของเราในพิธีช่วงบ่ายนี้นะคะ
ค่ะที่ศูนย์โทรทัศน์บุคานะคะเป็นหัวหน้าห้องคลอดเนาะก็ ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะได้เข้าสู่
พี่สรันรักษ์นิจิรกุลจากศูนย์การแพทย์ปัญญานันทกูชลประทานนะคะ ขอชื่นชมกับพิธี
ค่ะได้มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพนี้เป็นพยาบาลที่ดีต่อไปค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนที่ได้รับหมวกและเครื่องหมายเลื่อนชั้นปีในวันนี้ หมวกและเข็มที่ทุกคนได้รับ ขีดหมวกที่เพิ่มขึ้น ถือเป็นความสำเร็จในการเรียนของนักศึกษา และการมีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในฐานะนักศึกษาพยาบาล ผู้ที่จะเป็นอนาคตทางสุขภาพในการดูแลสุขภาพของประชาชน ขอให้ลูกๆทุกคนจงภูมิใจในความเป็นนักศึกษาพยาบาล ปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก คือ ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ควบคู่กับการมีอัตลักษณ์คุณธรรม และมีสมรรถนะที่จำเป็นที่จะนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และสถานการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต อุปสรรค ที่อาจจะพบเจอ และขอให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี และมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ในระบบสุขภาพของประเทศไทยสืบต่อไป
สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
ที่ประชุมนี้ว่า
ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพแต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้า จะดำเนินชีวิตอยู่ในหลักศีลธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการงานที่ได้รับมอบหมาย และจะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อเชิดชูวิทยาฐานะของวิชาชีพให้เด่นขึ้น ข้าพเจ้ จะเป็นผู้ที่ไว้วางใจได้ ในเรื่องส่วนตัว และความลับของครอบครัว ของผู้ที่อยู่ในความอารักขาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเสียสละ และบำเพ็ญตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดไป
อันความกรุณาปราณี
จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สู่ลาลัยสู่แดนดิน ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรค